ความลับที่ไม่ลับนะคะ หลายคนคงสงสัยและมีคำถามอยู่ในใจนะคะว่าทำไมบางคนนะคะเกิดมานะคะโชคดีโชคดี หยิบจับทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมั่งคั่งเหลือเฟือ เติบโตแบบก้าวกระโดด แต่ทำไมบางคนขยันขยันทำงานเยอะแยะมากมาย แต่จนลงจนลงจนลง หยิบจับอะไรก็ไม่ปัง หยิบจับอะไรก็ไม่รุ่งทำอะไรก็อ่าไม่เป็นชิ้นเป็นอัน พี่คุณอยากบอกว่าความลับที่ไม่ลับที่ซ่อนอยู่นะคะ คือ mindset หรือความคิดนะคะ คนที่เขาทำงานน้อยๆสบายๆแต่เขาเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเหมือนมีโชคช่วยอยู่ตลอดเวลา เพราะเขามี mindset ที่อยากจะสร้าง อยากจะทำอยากจะอยากจะผลิตชิ้นงานที่เป็นผลงานของตัวเองนะคะ มีความภาคภูมิใจที่ตัวเองสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ แต่ต่างกันกับอีกคนหนึ่งที่ขยันขยัน แต่ทำไมถึงจนลงจนลง เพราะเขามีแต่ความคาดหวังคาดหมาย อยากจะได้อยากจะเอาของของคนอื่นมาเป็นของตน อยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่นของของคนอื่น ซึ่งไม่